คุณไปที่คุณรัตดาวันนะครับคุณรัตดาวันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณรัตดาวันนี้ก็มาคืบหน้ากรณีที่มีจ่าสิบเอกคนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
หลอกลวง คุณกับสามีว่าจะฝากลูกเข้าโรงเรียนทหารได้เนี่ยนะครับท้ายที่สุดการเป็นการหลอกลวงแล้วก็สูญเสียเงินไป2,100,000
อืม
กว่าบาทนะครับแล้วก็ลูกก็
อืม
ค่ะ
ถูกหลอกให้เรียนออนไลน์แบบโกหกหลอกลวงมา1 ปีเต็มๆล่าสุดหลังจากเราประสานเรื่องนี้กับท่านผู้ช่วยประสานหวังรัตนปราณีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะว่าจ่าคนนี้อ้างพลเอกประวิตรเลย
อืม โอ้
นะครับอ้างนายทหารติดตามท่านพลเอกประวิตรตรวจสอบทางข้างบนแล้วไม่มีชื่อคนนี้
ค่ะ
แล้วก็ทางคุณรัตดาวันก็ได้ไปพบใครมาบ้างที่ผ่านมาครับไปพบหน่วยงานไหนบ้างครับ
ค่ะวันพฤหัสที่ 21 นะคะได้ไปพบผู้กองธีรศักดิ์ที่สน.บางเขนค่ะ
ครับร้อยเวรเจ้าของคดี
ตอนเช้า ค่ะท่านได้ออกหมายเรียกให้ เรียกนาย ไอ้นัทจ่าสิบเอกณัฐพันธ์กับภรรยาค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ให้เรารับรองเซ็นสำเนาทุกใบเพื่อที่จะจัดการกับสองคนนี้แล้วก็ออกใบอายัดบัญชี6บัญชีให้เรียบร้อยแล้วค่ะหนูเอาไปยื่นที่ธนาคารเรียบร้อยแล้ว
อืม
อันนี้ทางผู้กองร้อยเวรเจ้าของคดีที่รับแจ้งดำเนินการให้แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะส่วนช่วงบ่ายได้ไปเจรทหารบกมาค่ะ
ครับ
ค่ะได้ไปพบท่านพันเอกนฤดลสุขมาเป็นประธานกรรมการค่ะแล้วก็ท่านอิทธิศักดิ์เป็นกรรมการสอบสวนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ไปให้ข้อมูลกับท่าน
ท่านให้คือท่านสอบถามว่าเรื่องราวเป็นยังไงแล้วก็เราต้องการให้ทหารบกทำการแบบไหนเราเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วในทางคดีล่ะที่ปรึกษาอาจารย์ณรงค์ศรีรสัน
ตอนนี้ท่านอาจารย์ณรงค์ได้เรียบเรียงข้อมูลให้เกี่ยวกับการร้องทุกข์เรื่องของคอมพิวเตอร์ค่ะ ที่ว่าระบบคอมอะค่ะ
ครับ ครับ
ให้นำไปยื่นที่สน.บางเขนหนูกำลังจะไปปริ้นและนำไปยื่นค่ะ
ที่จะประกอบการแจ้งความดำเนินคดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะดำเนินคดีเพิ่มในการผิดพรบคอมค่ะ
เพราะว่ามีการหลอกลวงผ่านระบบคอมพิวเตอร์ผิดพรบคอมด้วย
ค่ะ จ่าณัฐพันธ์กับพวกอีก7คนค่ะ
อ๋อทั้งหมด7 คน7 หรือ 8 คนละทั้งนั้น
ค่ะท่านเรียบเรียงให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทั้งหมด8 คนหรือเปล่า
เขาต้องหนูไม่ทราบว่าท่านรวมภรรยาด้วยหรือเปล่าค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะก็ต้องขอบคุณทางหน่วยทหารทางกองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับโรงเรียนช่างฝีมือทหารก็ไปเจอมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ของวันที่21เหมือนกันค่ะของเจเลค่ะเจเลทหารบกค่ะ
ครับ ครับแล้วลูกล่ะตอนนี้ทั้งสองคนเป็นไง
ก็ เรื่อยๆค่ะ
ได้เรียน
รอเข้าโรงเรียนค่ะ
คนเล็กได้เข้าสอบเข้าได้แล้วปีนี้นับเข้าม.1 ใช่ไหม
ค่ะ วัน
แล้ว
ที่9นี่จะเรียนเขาเรียกว่าเรียน ปรับพื้นฐานเข้าม.1 ค่ะ
ปรับพื้นฐาน แล้วคนโตล่ะตกลงได้ไปเรียนที่ไหน
ก็เรียนโรงเรียนขสทบเหมือนเดิมค่ะรอเรียบเรียงเอกสารให้เรียบร้อยค่ะ
กลับมาที่เดิม อ๋อก็จะได้ไม่เสียสิทธิ์กลับมาที่เดิมกองทัพก็ให้การช่วยเหลือนะตรงนี้นะ
ใช่ค่ะกองทัพบกให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ
พอใจไหมเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
พอใจค่ะท่านพันเอกนฤดลสุขมาก็ให้ถามว่าหนูต้องการอะไรเกี่ยวกับกองทัพบกหนูบอกว่าหนูต้องการให้เขาออกจ่าสิบเอกออกจากทหารแล้วก็
ครับ อืม
ขอสิทธิ์ที่เขาจะได้อ่ะที่หลังจากนี้ค่ะเอามาใช้หนี้ให้หนูได้ไหมหนูก็ถามท่านไปแบบนั้น
อืมนะเพราะว่าเป็น
ค่ะเพราะว่าเผื่อเขามีสิทธิ์ที่จะต้องได้อะไรเงี้ยค่ะหนูอยากเอามาช่วยใช้หนี้
หลังจากออกครับไม่ได้ก็ยึดทรัพย์เลยนะอย่างที่อาจารย์ณรงค์ทำสำนวนให้ตอนนี้นะต้องขอบคุณอาจารย์
ค่ะท่านก็ลงบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ต้องขอบคุณอาจารย์ณรงค์ด้วยตอนแรกเนี่ยทางผู้กองโรงพักบางเขนรับแจ้งแล้วก็เงียบ
อืม
ผมบอกเลยว่าเงียบ
ค่ะ
ผมก็เลยต้องบอกท่านประสานท่านประสานสั่งประสานติดต่อท่านผู้การนครบาลนะครับกำชับวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
เคลื่อนเลยทำงาน
ได้เรื่องเลยใช่ไหมคะ อ๋อ
ค่ะ
ผมนี่ปวดหัวปวดใจกับเจ้าหน้าที่ที่ ไม่กระตือรือร้น
อืม
นะครับคิดว่าเป็นทุกข์ของคนอื่นไม่ใช่ทุกข์ของตัวเองนะแต่ทำหน้าที่ราชการแบบนี้มันก็
ค่ะ
พึ่งพาได้ยากนะก็ต้องอาศัยผู้ใหญ่ก็กำกับบังคับบัญชาคุณเป็นผู้รับแจ้งความก็ต้องสืบสวนสอบสวน ว่าไปตามหลักการข้อเท็จจริงผู้เสียหายเขาต้องการอะไรก็สอบสอบเสร็จปั๊บตั้งข้อกล่าวหาก็ตั้งไป
ค่ะ
มีหน้าที่เรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาก็ต้องเรียกมาเรียกไม่มาก็ต้องออกหมายจับก็ต้องเร่งรีบดำเนินการเร่งรัดนะคนเขาเสียหายคนเขาเดือดร้อน นะครับก็ติดตามคืบหน้ากันตามนี้นะครับสวัสดีครับคุณรัตดาวันครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ